สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับรายการ Novel Talk
Novel Talk
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอมอบหน้าที่ในการสปอยนิยายให้กับคุณปอยนั่นเองค่ะวันนี้ปอยจะมาสปอยนิยายเรื่องอะไรคะ
อ่าวันนี้บอกว่ามาแนะนำนิยายเรื่องใหม่ของค่ายหนึ่งเว้ยชื่อว่าค่ายไลฟ์สไตล์พับลิเชอร์ไม่รู้ว่าแกเคยได้ยินหรือเปล่า
ว้าวเคยได้ยินสิแค่ชื่อก็แบบโอ้ไลฟ์สไตล์ชื่อมันสวยจริงๆเลยแก
เออ
อืม
ซึ่งอยากแนะนำมากเพราะว่าค่ายเนี้ยมันเป็นค่ายน้องใหม่ที่แบบว่าอ่าแปลนิยายลิขสิทธิ์ล้วนๆเลยแล้วนิยายที่เขานำมาแปลก็คือแต่ละเรื่องแบบเด็ดๆแม่
อ๋อ อ่าไหนลองซิวันนี้พี่ปอยเอาเรื่องอะไรของเขามา
อ่า ถ้าเป็นเนื้อก็คือเนื้ออ่า เอ ห้า อะไรอย่างเงี้ยเนื้อ <laughs>
โอ้โหเปรียบเทียบซะสุดยอดเลยเพื่อนอ่า
อ่าก็คืออ่ะขอรีวิวก่อนก็คือในค่ายเนี้ยเขาจะมีแบบนิยายหลากหลายแนวมาก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็ไปหยิบมาเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ขออุบไว้ก่อนเป็นแนวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเออ
ซึ่งเรื่องอื่นที่ในค่ายไลฟ์สไตล์พับลิเชอร์เขามีเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอ่าแนวกำลังภายในเรื่องขุนศึกสยบสวรรค์เนี่ยแหละอ่ะ
อุ๊ยฉันเคยอ่านเรื่องนี้ก็สนุกนะเป็นสนุกแบบอืมเอาเรื่องเหมือนกันต้องไปติดตาม
เออ ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอ่าทะลุมิติเทพศาสตรา
อันนี้ก็คือ
อืม แนวแบบทะลุ
แปล
โลกเกมออนไลน์อะไรเงี้ย
อืมอ่านแทบไม่ทันเพราะว่าคนลงนี่ลงแบบจัดเต็มมากใช่
เอาเหรอ เออ
ไปโอ้โหตอนนี้อืมอย่างเยอะ
แต่เรื่องที่ฉันจะนำมารีวิวในวันนี้เป็นแบบว่าเรื่องแบบแนวเอาตัวรอด
อืมอืมอืมอยากฟังละอยากฟังละ
อ่ะ ซึ่งเป็นแบบแนวเอาตัวรอดไม่ใช่แบบรอดจากซอมบี้รอดจากสัตว์อสูรนี่ไม่ใช่นะ
อ่าจบไปแบบจำเจจำเจไม่มีละ
อ่า จำเจไปวันนี้เราหยิบมาที่มันแหวกแนวกว่านั้น
อ่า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 
เอาตัวรอดจากมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยแหละ
อุ้ยน่าสนใจ
คือเหมือนกับว่าเราอะเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมมันก็จะต้องมีแบบทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีถูกต้องไหมเออ
ค่ะ อ่าถูกถูก
แล้วในเรื่องเนี้ยนอกจากจะต้องเอาตัวรอดจากแบบคนที่ไม่ดีในสังคมอีกอะก็ต้องเอาตัวรอดจากสภาพแวดล้อมที่มันแบบแม่งย่ำแย่อะ
อ
เออื
ม
อ่ะก็ชื่อเรื่องเลยก็แล้วกันนะคะกับนิยายที่มีชื่อว่าอ่า Special District ไนน์เขตพิเศษที่เก้า
เอ้ย Special District ไงโหมันเป็นนิยายที่ดังมากเลยใช่ไหมคะพี่ปอย
ใช่ ใช่
อืม
มีคนอ่านน่าจะประมาณแบบร้อยล้านวิวอะในในค่าย้อ่า
โอ สิบเจ็ดเค
สิบเจ็ดเคใช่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 
โอ้เนี่ยโอ้โอ้โอ้อยากฟังแล้วมาเริ่มเลยไหม
อ่ะเริ่มเลยก็คือ
อืมอืม
ในตัวของเนื้อเรื่องเรื่องเนี้ยก็คือสภาพแวดล้อมของโลกอะณบัดนาวเราแบบกินดีอยู่ดีใช่ไหม
อืมฮึ
แต่ว่าในโลกยุคนั้นอะคือทุกอย่างแบบย่ำแย่ไปหมดเว้ยไม่ว่าจะเป็นแบบอ่าระบบอ่าเขาเรียกอะไรอะไรนะระบบขนส่งเอยสภาพแวดล้อมนู่นนี่ต่างๆมันย่ำแย่ไปหมด
ค่ะ
อืมแล้วก็พระเอกของเราเนี่ยก็อยากจะแบบเฮ้ยทำไมฉันอายุยี่สิบสามนะแต่ว่าแบบทำไมฉันต้องมาอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือว่าแบบต้องมีชีวิตอย่างนี้ไปจนแก่จริงเหรอวะเออ
อืมเนาะ
แบบถนนก็ผุพังบ้านเรือนนู่นนี่ก็ไม่มีอะไรที่มันพัฒนาหรือว่าดีขึ้นเลยอะ
อืมฝากไว้ให้รัฐบาลด้วยนะ
เออ
เออ
คือสภาพแวดล้อมที่อยู่เนี่ยก็คือแบบสลัมดีๆนี่เองอะ
อืมอืมอืม
เออ แต่ว่าไม่ใช่สลัมเฉพาะจุดแต่ว่าเป็นสลัมทั่วทั้งเขตพื้นที่เลย
โอ้โห
อ่า ผู้คนก็อดอดอยากอยากๆใช่ไหมอ่ะ
อืม
พระเอกของเราอ่ะชื่อว่าหลินอีหลินอีชินอีเออชินอี
ลิน ชินอุยโอ้โหชื่อยากจริงอ่าอ่า
ใช่ชินอีก็เป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม
อายุยี่สิบสามปีแล้วก็เป็นคนที่แบบทะเยอทะยานใฝ่ฝันอยากจะมีแบบอนาคตที่ดีเว้ย
อืม ค่ะ
อ่าซึ่งถ้าเป็นในรุ่นเราอ่ะก็อยากมีอนาคตที่ดีก็ต้องไปสอบข้าราชการถูกต้องไหม
อ่าถูกต้องที่สุดเออ
อ่า แล้วพระเอกของเราอ่ะก็ใฝ่ฝันอยากจะมีชีวิตที่ดี
ค่ะ
โดยอยากจะเข้าไปอยู่ในเขตพิเศษที่เก้า
อ้าวแล้วเขตพิเศษที่เก้านี้มันยังไงนะ
เขตพิเศษที่เก้าเนี่ยจะเป็นเขตที่แบบว่ามีการพัฒนาแล้วมีระบบระเบียบทุกอย่างอยู่ภายใต้ระบบระเบียบหมด อ่า
อืมเหมือนแบบอยากหลุดออกมาจากสลัมอย่างนี้ปะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นอ่า
อ๋อเออเออเออต่อต่อ
ระหว่างที่อ่าแล้วระหว่างเนี้ยเขาก็แบบว่าเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะนำเงินที่เก็บสะสมอ่ะไปซื้อสัญชาติเพื่อเข้าไปอยู่ในเขตพิเศษที่เก้าเนี่ยแหละ
ค่ะ ต้องซื้อสัญชาติด้วยเหรอพี่ปอย
ใช่
โหยต้องมีตังค์แน่นอนจะเข้าอ่ะโอ้เอ็นดูเนาะเออเออเออต่อต่อ
ใช่ อ่าแล้วระหว่างทางที่เขาคิดใช่ไหมเขาก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆด้วยสภาพแวดล้อมหรือว่าสภาพบ้านเมืองที่มันย่ำแย่อะผู้หญิงส่วนใหญ่อะก็เลยออกมาข้างถนน
ค่ะ
แล้วก็แบบว่ามาขายบริการอะ
อ่าเต็มถนนเลยจ้ะ
อ่า อ่าทุกคนตกงานใช่ไหมแล้วก็แบบว่าแบบฉันก็มีลูกสองลูกสามทำไงดีวะก็
อืม เลยเอาลูก
ก็เหลืออย่างเดียว
อืม
เหลือสิ่งสุดท้ายก็คือขายตัวเองใช่ไหมขายบริการ
โอ้ ยเพื่อความอยู่รอดอะเนาะเออเข้าใจ
พระเอกที่เดินผ่านเนี่ยก็เอ้ยพระเอกระหว่างที่เดินผ่านใช่ไหมผู้หญิงก็แบบ
ค่ะ
ตัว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  แบบ
คิดภาพออกเลย
<laughs> จอดก่อนจอดก่อนแบบหยุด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 อะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็แบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าแบบหนุ่มหล่อหน้าตาดี
อืม อืม อืม
อีผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าแบบสามสิบดอลลาร์สนใจปะ
<laughs> เหมือนอารมณ์ห้าร้อยเลยโบเออเออเออ
สามสิบดอลลาร์ก็ประมาณแบบเกือบพันอะตีไปเกือบพันพระเอกก็แบบเฮ้ยไม่สนใจข้าวก็จะไม่มีจะกินอยู่แล้ว
เออ เออ เฮ้ยกูไปซื้อกินอีก
เออกู
เออ
กูกูไหวอยู่อะไรประมาณเนี้ยเออแล้วอีผู้หญิงก็ตื้ออีกยี่สิบห้าดอลลาร์อะยี่สิบห้าดอลลาร์
เออ เออ
พระเอกก็ไม่ไม่แบบปฏิเสธแบบไม่เลยนะก็สะบัดทิ้งผู้หญิงก็แบบ
เสียงแข็งอ่ะ ฟรี
ไม่ยังไม่ฟรี
อ่ะ
อ่าผู้หญิงก็แบบเอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอ่ะฉันขอแลกข้าวสองถ้วยได้ไหม
โอ้ยมึงเฮ้ยมันหดหู่อย่างนี้วะ
คือมัน มันแค้นแค้นขนาดนั้นเลยนะเออฉันขอแลกข้าวสองถ้วยได้ไหมแบบเอาถ้วยฉันก็ได้อะไรประมาณเนี้ยเออแล้วพระเอกก็บอกไม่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 แบบมันก็ขอแบบถ้วยเดียวก็ได้คือที่บ้านฉันนะมีลูกสองลูกสามรออยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าฉันไม่ได้รายได้วันเนี้ยแบบลูกฉันต้องอดตายแน่ๆอะไรประมาณเนี้ย
เออ โอ้ยเอ็นดูอะ โอ้ยเอ็นดูเนาะหดหู่อ่ะเออเออ
เออ แล้วพระเอกก็แบบใจแข็งเพราะว่ากูก็ไม่ไหวอยู่แล้วใช่ไหมเออ
กูก็ไม่มีข้าวกินเหมือนกันเพื่อน
กูก็อดเออกูก็จะอดตายเหมือนกันเนี้ยพระเอกก็แบบเหลียวหน้าไปแล้วก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าแบบอ้าว
อืม อืม
แล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะรู้ว่าตัวเองไม่ไหวอ่ะแล้วจะแบบแล้วจะมีลูกมาทำไมวะ
ไม่รู้ อุ้ยอันนี้ก็เออจริงแรงก็จริงนะ
แรงนะ เออ คือแบบรู้รู้ว่าโลกมันเป็นแบบเนี้ยแล้วคุณจะคุณจะมีลูกทำไมอ่ะมีลูกเป็นสองเป็นสามทำไมอะไรเงี้ยผู้หญิงก็อึ้ง
รู้อืม
แบบสตันไปเลยอะเออพระเอกก็สะบัดมือแล้วก็เดินไปต่อกลับบ้านซึ่งต้องบอกก่อนว่าในยุคเนี้ยบ้านเอ้ยบ้านในยุคเนี้ยไม่เหมือนกับคำว่าบ้านในยุคเรานะ
อืม ค่ะ
ถ้าบ้านในยุคเราก็คือแบบอ่ะมีสวนมีห้องครัวมีห้องน้ำ
อืม
มีแบบอะไรที่มันอำนวยความสะดวกใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าบ้านในยุคของเขาอ่ะ เป็นแบบแค่ที่พักเอาไว้ซุกหัวนอนใต้สะพานลอยอะไรอีกอะไปไปรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ยมันมันหดหู่จริงมันเป็นเมืองที่แบบ
เออ ใช่
เนาะ
คือแบบยิ่งกว่าสลัมอ่ะอืม
เออเออเออ
พระเอกก็กลับไปที่พักใช่ไหมแล้วก็ทีเนี้ยก็กลับไปบ้านแล้วก็ถอดเสื้อผ้านู่นนี่แล้วก็เรียก
ค่ะ
maid ซึ่ง maid น่าจะชื่อเสี่ยวจวงอืม
อืม
ซึ่งก็เรียก maid ว่าแบบเอ้ยกินข้าวหรือยังเพราะว่าพระเอกกำลังจะกินข้าวใช่ไหม
ค่ะ
และขณะที่พระเอกอะเรียกว่าแบบกินข้าวหรือยังเสี่ยวจวง
อ่า
ทันใดนั้นอะก็มีเสียงแบบเหมือนคนวิ่งขึ้นตึกเคยเคยดูซอมบี้ไหมแล้วมันวิ่งขึ้นตึกเป็นแบบยี่สิบคนสามสิบคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะอ่า
เออนั่นแหละทันใดนั้นมันก็มีคนแบบสิบยี่สิบคนอะวิ่งกูเข้ามาที่หน้าห้องพระเอกอะ
ค่ะ
แล้วคนกลุ่มนั้นอะแกคิดว่ามันเป็นใคร
ผู้หญิงหายตัว
ใช่ เป็นเด็กน้อยอายุประมาณแบบไม่ถึงสิบขวบอะแล้วแต่ละคนก็แบบถือถือถ้วยมาคนละใบคนละใบคนละใบ
เออ โอ้ ยปอย
แล้วไม่ใช่แค่เด็กนะมีผู้ใหญ่ด้วยเออ
มันต้องขนาดไหน
มีผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็แบบกูกันเข้ามาหน้าห้องพระเอกก็บอกหยุดถ้าแบบวิ่งเยอะๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวตึกจะถล่มนะเพราะมันทรุดโทรมมากอะไรประมาณเนี้ยอืมเด็กเด็กๆก็แบบยื้อแย่งอยู่แบบเอ้ยขอข้าวกินหน่อยขอข้าวกินหน่อยเพราะว่าได้ยินพระเอกอะเรียกเรียกเพื่อนไง
อืม อ่า เออถ้าเป็นเราเราก็ใจอ่อนเนาะเชื่อไหมแต่กูก็ไม่มีกินไง <laughs> ประเด็นนะ
เออ แต่กูกูกูก็ไม่ใจอ่อน <laughs> กูก็ไม่มี
เอ อต่อต่อเออ
เออพระเอกเอ้ยเด็กๆก็แบบเอ้ยพี่ลุงหนูขอข้าวหน่อยนะแบบหนูหนูไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วอะไรเงี้ยสภาพมอมแมมนู่นนี่
อืม
เด็กๆก็แบบเอ้ยขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพระเอกก็แบบเออกูก็ไม่มีพระเอกก็เลยบอกว่า
อืม เออกูก็ไม่มีเออเออ
ลุงเออลุงก็ไม่มีกินเหมือนกันเออบ้านหนูมีไหมลุงขอกินด้วยสิ
ลุง เอ้าจริงเหรอ
ใช่
ไอสัตว์เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อกูก็อ่ะมีไหม
เล่ไงเล่ไง
โอ้ยตลกอ่ะ
ผู้ใหญ่ข้างหลังก็เห็นว่าแบบไม่ใช่ละเพราะเมื่อกี้อะเห็นเรียกเพื่อนอยู่ว่าให้เรียกมากินข้าวเออมึงโกหกใช่ไหมอะไรเงี้ย
เออ เออ
ไอ้ผู้ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังกลุ่มเด็กเหล่านั้นอ่ะก็แบบว่ามึงโกหกมึงเอาข้าวมาให้กูเดี๋ยวนี้
อ่า เอ้าอีอีผู้ใหญ่เปย์เออ
มึงเอาข้าวมาให้กูเดี๋ยวนี้กูรู้นะว่ามึงมีข้าวมึงมีเสบียงอะไรเงี้ยมึงแบ่งมาให้กูเดี๋ยวนี้เออ
อ่ะครูกูด้วย อ่ะสรุปข้าวกูต้องแบ่งให้มึง
อะ อะไรประมาณเนี้ย
เออเออ
จนเหตุการณ์มันก็ยื้อเยื้องนู่นนี่ไปใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เกิดการแบบยิงกันขึ้น
อืม
ด้วยการแบบแย่งอาหารนี่แหละ เออ
อืม
จากนั้นพระเอกก็โอเคอ่ะมึงเอาข้าวไปนะ
อืม
แบบมึงเอาข้าวไปเลยอะไรเงี้ยแล้วพระเอกก็ออกจากที่พักนั่น
ค่ะ อ่า
อืมแล้วก็เก็บสมบัติหรือว่าเก็บของที่มันสะสมไว้อะ
อืม
แล้วก็เดินออกไปใส่กระเป๋านู่นนี่แล้วก็เดินออกไปใช่ไหมมึงเอาอาหารมึงเอาอะไรไปเลยอืมแล้วก็ตัดภาพมาที่อีกเขตพิเศษที่เก้า
อืม อืม
อ่า ก็เป็นพระเอกอะมาสมัครงานเป็นตำรวจเว้ย
ตัดมาละอ่า
อ่ะพระเอกก็แบบว่าเออผมมาสมัครงานครับก็มีการตรวจสอบร่างกายนู่นนี่สัมภาษณ์งานนู่นนี่ใช่ไหมเออ
อืม อืม
พระเอกก็ผ่านละแล้วก็อ่าพี่ตำรวจอ่ะก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับผู้กำกับนิดนึงนะ
อืม
อ่าเป็นการฝากเนื้อฝากตัวอะไรอย่างนี้
อืม
อืม ซึ่งพระเอกก็พูดคุยกับผู้กำกับว่านู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บอ่ะคุณได้ผ่านเข้ามาเป็นพนักงานที่นี่แล้วนะก็อ่ะยินดีด้วยอะไรประมาณนี้แหละตอนแรกก็จะไม่คุยอะไรมากแต่พระเอกอ่ะควักกระเป๋าใบหนึ่งเว้ยวางไว้ที่โต๊ะแบบปึกเป็นกระเป๋าสีดำใบเล็กๆอืมแล้วผู้กำกับก็เปิดดูจืด
มาผ่านแล้วอ่า อืม
เป็นเพชรขนาดถั่ว
แล้วมันเอามาจากไหนเอ
ไม่มันเออมันมันเก็บมาทั้งชีวิตไงเออแล้วมันก็บอกว่าแบบก็ขอบคุณที่ให้โอกาสนะอย่างเงี้ยแล้วก็
อ เออ อืม
ผู้กำกับก็บอกว่าแบบก็เธอเป็นเด็กหนุ่มนะฉันคิดว่าเธอมีความสามารถอียะ
อืม
อ่า
ให้โอกาสให้โอกาสเออ
อ่าก็คือได้ได้ของใต้โต๊ะไง
ไม่ เห็นตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรพอกูเห็นท้องปุ๊บมึงสวยจังเลยอะปอย
ประมาณนั้น
เออ
ประมาณนั้นเออเสร็จปุ๊บอ่ะได้เข้าไปเป็นพนักงานในนั้นละพระพี่เอ้ยพระพี่เลี้ยงเหรอ
เออ อืม
เออหมายถึงอ่า
เอออีบอก เออเออเออต่อต่อต่อ
ไอพี่เลี้ยงเนี่ยก็พาพระเอกอะไปแนะนำในสถานที่ต่างๆในสำนักงานตำรวจอืม
อืม
อ่ะที่นี่โรงอาหารนะที่นี่คลังอาวุธที่นี่เป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไร ห้องน้ำนู่นนี่อะไรก็ว่าไปเดินไปคุยไปใช่ไหมพระเอกก็รู้สึกว่าเอ้ยพี่เลี้ยงคนนี้แบบเออก็ก็ใจดีนี่หว่าเออแบบ
อืม
friendly แล้วก็ใจดีนี่หว่าอะไรประมาณเนี้ยอืม
อืม
จนเสร็จปุ๊บอีพี่เลี้ยงคนเนี้ยก็พาพระเอกไปที่แห่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็บอกพระเอกว่าซื้อมือถือซะซื้อมือถือนะแล้วพระเอกก็แบบทำไมต้องซื้อหรอ
อืม
เออ แล้วเขาก็บอกว่าเด็กใหม่อ่ะต้องซื้อทุกคน
ค่ะ
อ่าเพราะว่าร้านแห่งเนี้ยเป็นร้านที่รู้จักกับผู้กำกับ
อ่า เอ้า
เป็นญาติกันอะไรเงี้ย
โอ้ยพี่
อ่า
ก็โอ้โหมัน
บังคับเด็กใหม่ทุกคนต้องซื้อ
ชอบนิยายเรื่องนี้แหละเพราะว่ามันเหมือนชีเหมือน
เอาเรื่อง
เรียวอะเหตุการณ์จริงจริงๆที่มันมีพวกใช้อำนาจอย่างนี้จริงๆอะเออเออ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่า เสร็จปุ๊บอ๋อพระเอกก็อ่ะเออเออซื้อก็ได้ไหนๆก็แบบอ่ะใช้สื่อสารนู่นนี่ใช่ไหมอ่า
โอ้ย คนลุกเออ
ใช้สื่อสารนู่นนี่โอเคก็ซื้อพระเอกก็แบบตัดสินใจอยู่นานเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่มัธยัสถ์มากเว้ยเมื่ออยู่ในเขตก่อนเขตพัฒนาใช่ไหม
อืม อืม อ่ะฮะ
แบบมัธยัสถ์มากๆอะไรเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกแบบโอเคตัดใจซื้อก็ได้วะอะไรเงี้ย
อืม
พอได้มือถือเสร็จปุ๊บอีพี่เลี้ยงคนเนี้ยก็พาไป ที่ร้านตรงข้าม
ค่ะ
อืม แล้วก็อ่ะอยากได้อะไรก็ซื้อเลยนะแน่อีกร้านหนึ่ง
ทำไมอะ
พระเอกก็แบบเออพระเอกก็เดินวนอยู่ในนั้นประมาณสิบนาทีแล้วก็ออกมาไม่ได้ซื้ออะไร
เออ เออ
แล้วพี่เลี้ยงก็ถามว่าเอ้า เอ้าไม่ซื้ออะไรเหรอพระเอกก็แบบอ๋อไม่มีความจำเป็นจะซื้ออะไรครับแล้วเขาก็บอกว่าคุณต้องซื้อนะ
เอาอีกแล้ว อ่าร้านร้านพ่อหรือร้านญาติมึงอะ
เออร้านญาติเหมือนกันอืมพระเอกก็บอกว่าเอ้าทำไมต้องซื้ออ่ะแบบทั้งๆที่แบบของในเนี้ยคุณภาพมันแย่กว่าข้างนอกแบบ
ก็กูไม่ได้อยาก อ้าวพูดจริงด้วยเออ
ใช่เหมือนเหมือนเกรดสองอ่ะ
อืม
เออของก๊อปอะไรเงี้ยมันมันแย่กว่าข้างนอกแล้วก็แพงกว่าข้างนอกอีกนะทำไมผมจะต้องซื้ออะอะไรประมาณเนี้ย
แล้วมันก็เออ เออเขาเข้าใจนะเออ
พี่เลี้ยงก็บอกว่าเด็กใหม่ต้องซื้ออย่าทำตัวมีปัญหาอะไรประมาณเนี้ยเออ
เออ
เออ
แต่ไปพูดอย่างนี้ก็คือต้องซื้อถ้าอยากเข้ามาไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาโดนเด้งอีก
เอออะไรประมาณนี้ก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรข่มเหงเด็กใหม่บ้างหรือว่าแบบเป็นอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการตำรวจ
เออ เธอฉันอยากอ่านนะเพราะฉันชอบตั้งแต่ตอนที่เห็นเพชรเม็ดโตแล้วที่ไม่มีลุยวิตองมีแต่เพชรเม็ดโต
เออ คือเหมือนกับว่า เรื่องเนี้ยมันสื่ออย่างหนึ่งก็คือในทุกวงการหรือว่าทุกอาสายอาชีพมันก็จะมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีถูกต้องไหมเออ
อืมให้มันจะมีคนที่เห็นแก่เงิน
ฉะนั้น อ่าใช่
อ่า
ฉะนั้นเรื่องนี้มันก็ตีแผ่แบบความจริงได้ในระดับหนึ่ง
อืมนะคะ
อ๋อ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อเรื่องที่แบบว่า ซับซ้อนซ่อนเงื่อนแบบหักหลังกันไปหักหลังกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม
บอกเลยว่าห้ามพลาดเรื่องนี้ค่ะ
มันช่างเป็นเรื่องที่สะกิดใจใครหลายๆคนจริงๆเลยนะคะคุณปอยเออ
ใช่ ใช่อ่า ก็ยังไงก็ฝากไปตามอ่านนะคะกับนิยายเรื่อง Special District ไนน์เขตพิเศษที่เก้านะครับผม
โอ้ยตัวมึงที่ปอยที่ปอย spoil หนักนิยายเรื่องนี้ได้ดีมากปูเรื่องได้ดีมากเพราะว่าแค่แบบเป็นช่วงสั้นๆยังรู้เลยว่าเฮ้ยเรื่องมันเป็นแนวเนี้ยคือมันน่าอ่านมากนะเธอ
ซับซ้อน
ชอบอ่ะชอบความอะไรแบบเนี้ยชอบความลึกกลึกกึบกึ๋ยอะไรนึกออกไหมมันต้องมีขั้นอย่างอ่ะเออ
อ่า เออ เออ ก็ไม่รู้ว่าพระเอกอ่ะจะแบบเอาชีวิตรอดจากสังคมแบบนี้ได้หรือเปล่ามีกลวิธีแบบไหน
พระเอกมันจะเป็นคนดีหรือมันจะตามน้ำอ่า
อ่าก็ต้องไปติดตามอ่านกันนะครับผม
เออ ก็ต้องฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะกับ Special District ไนน์
yeah
นะคะ สามารถหาอ่านได้ทุกช่องทางให้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Thainovel
อ่าใช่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  ใช่
Fiction Lock กาวีบุ๊กก็คือหาอ่านได้เยอะแยะมากมายก็คือถ้า search ใน Google คือต้องเจอจ้ะแม่ เอ
โอเคก็ไปตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ปอยแล้วก็ฟ้าใสเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะและสำหรับคลิปหน้าพวกเราจะมารีวิวนิยายเรื่องอะไรหรือว่าแนวไหนเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันนะ
อ อืม โอเค งั้นวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับรายการ Novel Talk สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
Novel Talk สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย